สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนมื้อนี้พ้อกับยายกินดีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะยายกินดีสิพาพี่พาน้องอันมาเก็บอันหมากเชอรี่เนาะค่ะเนาะเชอรี่มันเริ่มแดงแล้วสิเก็บไปกินจักหน่อยมื้อนี้ Hello everybody, anak cucu. Hari ni jumpa dengan Atuk Cindi lagi. Hari ni Atuk Cindi nak bawa anak cucu mai kutip uh, cherry. Uh, cherry masak sikit dah tu nak bawa anak cucu mai kutip. Jom kita kutip, mai kutip dengan Tuk nah. Ah, cari yang dia nak hitam-hitam sikit tu baru nak manis. เฮาสิเลือกเอาอันสีคล้ำๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องมันค่อยสิอั่นมันค่อยสิหวานเนาะมื้อนี้เก็บกินซะก่อนมื้อหน้าค่อยสิเก็บไปอั่นไปเฮ็ดไปกวนเนาะค่ะเนาะ Tu dia anak. Lu tengah merah-merah. Manis-manis. กำลังสิหวานพี่น้องเลือกเอาหน่อยสีคล้ำๆได้จักถ้วยหนึ่งพอได้ไปกินเนาะค่ะเนาะไปเก็บเก็บอันเชอรี่กับยายเนาะค่ะเนาะ Kutip cherry, kutip cherry. <laughs> Kutip cherry. เก็บเชอรี่ไปกินตอนเย็นเย็นอืม Asa tengok, Asa tengok. ซิมเบิ่งหวาน มาเนี่ยอืม You want cherry? Come. Ah, eat, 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 eat. Hmm, yeah. Now eat. Eat. Yeah. Hey, look, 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 look here, here. Some, some, some. Um. Mm, mm. Cherry. Here, here, here. Here, here, here. Mm. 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 No, eat. นี่อืมดูเนี่ย Look, look, look here, here. กินซิมกินบ้างกินสดสดใหม่ๆกินแมวซะเนาะ <laughs> มัน <laughs> eat กูกินนะ <laughs> Eat <laughs> eat uh, cat eat one cat here. อืมอืมเดี๋ยว <laughs> โอ้ยลูกหลานนี่ก็ได้โอ้อันนั้นโอ้ Take cherry, take cherry. เร็วเร็วเจ็บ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 ฝนจะตกแล้วฝนจะตกแล้วดูไม่ยากละเดี๋ยวพี่น้องกำลังแดงแดงเลย Hujan nak turun ni. Tapi lapak ceri tu mai kutip sikit. Sedap. Hmm. Manis. Hmm. Yeah. พี่น้องกำลังสีค่ำๆ Kalau dia merah-merah dia nak masam sikit. Dia uh, hitam-hitam tu dia manis lah. Macam ni. Here. Oh. Dok dok พี่น้องดก Banyak. Satu batang tu banyak. Tu dia. Kutip cherry, kutip cherry. เอ้ย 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 ส้ม มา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 กับมะส้มนี่ Anak pun nak bubut. Anak anak jantan. <laughs> Dia dia ni. Hitam-hitam ni mana ni? พี่น้องเอ้ย หวานหวานพี่น้องเอ้ย เอาสีดำดำสีคล้ำๆมันหวานพี่น้อง โอ้ยฝนก็ตก Hujan nitik dah. Hujan nitik dah. Panas ya, hujan pula dah, sejuk pula dah. Panas tak sampai uh, sebulan, sejuk pula. เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแต่งาหักเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายงาหักซ้ำแต่ว่าก็เอาได้กินได้ อากาศดีบ่ทันพอเดือนกันหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสมชื่อว่าเมี่ยงหนาว เอาละพี่น้องอันฝนตกแล้วได้พอกินแล้วมื้อแลงแลงนี่ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝนมันเริ่มตกแล้วอันคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะอ่าขอบคุณสำหรับเขามาติดตามรับชมยายเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะเนาะ Anak cucu uh, hari ni pun tekat ni duluเนาะ Hujan nitik dah tu uh, cukup dah nak makan uh, hari ni. Nanti lain kali kutip pula buat uh, buat uh, jam, buat macam-macamเนาะ Ah, jangan lupa cek like, share and subscribe kat Tuk semua nah. Kita jumpa lagi. Kita makan cherry. <laughs> Jumpa lagi. Bye bye semua. สวัสดีค่ะ.